สวัสดีครับ กลับมาพบกับเหินฟ้า รีวิวครัชเกียร์นะฮะ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะนำมาพบนะฮะ นำมาพบตลอดเลยนะครับ ก็จะนำเจ้าตัวนี้นะครับมารีวิว เจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นหนึ่งใน Crush Gear Turbo นั่นเองนะครับ ภาคแรกเลย เจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อว่ากรีฟีตนั่นเองนะครับโอ้ยสวยมากๆนะฮะ สวยจริงๆนะครับ ถ้าเห็นด้วยตาตัวเองเนี่ยนะครับ รู้สึกว่า มัน ที่สุดอะสำหรับผมนะฮะ สวยมากๆนะครับ ก็คือเจ้ากรีฟีตนั่นเองครับ ก็ เป็น Crush Gear ที่มาในแต้มในแต้มมาในธีมแปลกๆนะฮะ ในธีมแปลกๆก็คือเป็นรูป กึ่งนกกึ่งสิงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ในเนื้อเรื่องนะครับ ก็จะเป็นคู่ปรับของ คุโรโดะนั่นเองนะครับ ต่อสู้ อ่าสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้ากรีฟีตนะฮะ รูปร่างลักษณะจะเป็นไง เราก็ไปติดตามดูกันเลยนะครับ อ่าด้านหน้านะครับ ด้านข้างครับ ด้านหลัง ด้านข้างอีกข้างครับ นี่นะครับ นี่คือด้านบนนะฮะ นี่นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเจ้ากรีฟีตนะฮะ อย่างที่บอกไปอยู่ใน Crush Gear Turbo นะครับ โดยเจ้าตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันสวยมากๆนะฮะ การออกแบบนะครับ ปรบมือให้คนออกแบบเลยฮะ ชอบมากๆนะครับ สวยมากๆนะฮะ ได้มาแล้วแบบรู้สึกคุ้มมากนะครับ สวยจริงๆ สวยแบบ ดูดินะฮะ การออกแบบเริ่มแรกก่อนที่จะไปอธิบายนะครับ ผมอยากให้ดูการออกแบบก่อน คือคิดได้ไงนะครับที่เอานกนะฮะ ดูดิ นกทั้งตัวเลยนะ ถ้าลองดูส่วนของหน้ากากนะครับ นี่คือนกทั้งตัวนะครับ แบบไม่ใช่ตัวแบบ มาแบบกระดากกระดากนะครับ เอาจริงผมว่าตัวนี้สวย Garuda Eagle อีกนะครับ ดูนะครับ เป็นนกที่สวยมากครับ มีปีกมีหางเนี่ย ดู สวยจริงๆนะครับ ออกแบบได้ดีนะครับ ชื่นชมมากๆนะครับ การ์ตูนญี่ปุ่นออกแบบออกแบบของเล่นได้แบบสวยจริงๆนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ เจ้าตัวกรีฟีตของเล่นนะครับ Crush Gear Turbo นั่นเอง ด้านหน้านะครับ อาวุธด้านหน้าก็จะเป็นคล้ายๆมือหนีบนะครับ แบบนี้นะฮะ สองมือนะครับ ซึ่งถ้าเวลาล้อหมุนนะครับ มันก็จะทำงานแบบนี้ ขยับซ้าย ขยับขวาผลัดกันขึ้นลงนะครับ นี่นะฮะ ก็จะชึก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 นั่นเองนะครับ อาวุธนะครับ ก็จะมีลวดลายอยู่บ้างนะครับ โอเค มาดูที่ล้อก็แล้วกันนะครับ ล้อสวยงามมากครับ งานดีจริงๆ ล้อเป็นรูปด้านหน้านะครับ กับด้านหลังจะไม่เหมือนกัน ด้านหน้านะฮะ จะมีรูปสามเหลี่ยมนะครับ เป็นจุกสามเหลี่ยมนะฮะ ล้อก็จะมีลายแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนให้ดูนะฮะ เนี่ย นี่ล้อนะครับ ล้อสวยมากนะครับ นี่ล้อหลังนะครับ ก็จะเป็นกลมๆ มีลักษณะใหญ่กว่าล้อหน้านิดหน่อยนะครับ ย้ำว่านิดหน่อย แล้วก็มีกรงเล็บออกมาสามแฉก แต่อันนี้จะเป็นแฉกที่เป็นสามเหลี่ยมติดกัน อันนี้เป็นสามแฉกแยกนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะมีอาวุธนะครับ นี่ อาวุธก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นคล้ายๆทุ่นสมอนะครับ นี่เอาไว้จัดการด้านหลัง พอเวลาหมุนนะครับ ก็จะเคลื่อนที่ซ้ายขวาแบบนี้เหมือนกันนะฮะ ซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ หน้ากากครับ อย่างที่บอกเลย เป็นธีมของนกนะฮะ เอานกมาทั้งตัวเลยครับ สวยมากๆ โอ้ย ชอบไม่รู้จะบอกยังไงนะครับ เจ้าตัวนี้ คือจริงๆมีมีอ่าเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งก็คือจะเป็นเซตตัวสวยละกัน ผมเรียกว่าเซตตัวสวย ยังไงก็เดี๋ยวจะมาทำอีกคลิปแยกให้ดูนะครับ อ่ะ มาพูดกันที่ตัวหน้ากากนะครับ ก็จะเป็นรูปนกนะครับ โดยที่ตรงบริเวณช่วงตานะครับ ก็จะมีลายแบบนี้ นี่เป็นตาตาแบบลายนะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกหงอนขึ้นมาข้างบนนะครับ สองหงอนเลยนี่นะครับ ปีกด้านข้างก็ประมาณนี้นะครับ ทำมาให้เล็กๆน่ารักนะครับ ไม่น่าเกลียดอะไร แล้วแถมปีกใหญ่มาอีกนะครับ บนนี้ นี่แถบสีม่วงเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแถบปีกอีกนะครับ เขียนว่ากรีฟีตนะฮะ นี่กรีฟีตแล้วก็จะมีรหัส แล้วก็จะมีแถบนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จะเหมือนกัน จากนั้นก็จะมีหางมาอีก ดูดิ ของแถมจัดเต็มนะครับ นี่คือหางนะครับ นี่นะครับ เส้นนี้ จริงๆสามารถถอดออกได้นะครับ จริงๆเจ้าตัวนี้นะฮะ ถ้าเป็นงาน มันแล้วแต่งานนะครับ จริงๆถ้าเป็นงานบันไดอะไรเงี้ย เจ้าตัวนี้นะครับ บริเวณช่วงปีกนะครับ ปีกตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ช่วงหางจะเป็นสีส้มนะครับ ซึ่งผมก็มีเหมือนกัน นี่นะครับ ก็เป็นสีส้มๆนะครับ แบบนี้ ถ้าสมมติปิดก็แบบนี้นะฮะ เนี่ย นี่ แต่ทีนี้ผมรู้สึกว่ามัน มันจะเข้ากับตัวนี้นะครับ ก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ เลือก แล้วก็ได้ตัว ไฟสตาร์มานะครับ ก็เลยเลือกที่จะใส่สีม่วงนะครับ ผมรู้สึกว่ามัน มันสวยมากกว่านะครับ นี่นะฮะ โอเค เรียบร้อยนะครับ การรีวิวรอบคันเนาะ อ่ะ ไปดูท้องของ ไฟสตาร์ หน่อยหนึ่ง นี่ ท้องของ ไฟสตาร์ ก็จะเขียนไว้นะครับว่า ไฟสตาร์ นะฮะ แล้วเขียนปีนะครับ สองพันสอง ไม่ใช่หน้านะฮะ ผมไม่ซีเรียสเรื่องงานอยู่แล้วนะครับ แค่ให้มีเก็บสวยๆ ตามท้องเรื่องพอนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ฐานเจ้ากรีฟีตกัน เริ่มแรกครับ ก็จัดการนะครับ ถอดปลอกออก นี่ถอดออกมา ขออนุญาตวางนะฮะ แล้วให้ดูแบบเต็มๆนะฮะ นี่ครับ สวยงามมากจริงๆนะฮะ สวยงามมากจริง นี่คือนกหนึ่งตัวนะครับ สามารถบินได้เลยเนี่ย นี่คือนกหนึ่งตัวนะครับ อ่า นะครับ ประเด็นสำคัญคือต้องขอบคุณนะครับ สติกเกอร์สวยๆนะครับ สติกเกอร์เนี่ยสวยไหมนะครับ จริงๆสติกตอนที่ผมได้งานมานะฮะ จะแบบมันเก่ามากนะครับ สติกเกอร์ไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ ก็จะมีแค่ตัวชิ้นงานนะครับ ที่สามารถประกอบได้ใช้งานได้ปกติ แต่ทีนี้ก็ไปติดต่อนะครับ ที่เพจของคุณกายนะครับ ของเล่นยุค เก้าสิบ นั่นเองก็ใจดีให้สติกเกอร์นะครับ ตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวต้นฉบับมาเลยนะครับ ซึ่งติดแล้วมันสวยมากๆนะครับ ก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ่า โอเคนะครับ วางไว้ คลิปนี้จะพูดเยอะนะครับ พูดเร็วด้วย อ่า ชอบชอบนะครับ นี่ฝาฐาน โอเคนะครับ ทีนี้เราก็จัดการใส่ฐานเลย ซึ่งเจ้ากีฟีก็เป็น Crush Gear คันแรกนะครับ ที่ผมประกอบเองกับมือนะฮะ แต่ด้วยความที่ตอนประกอบไม่ได้อัดคลิปไว้นะฮะ ก็เลยไม่ได้มาแชร์ให้ชม ใครมีประสบการณ์การประกอบครั้งแรกนะฮะ ก็เอามาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นะครับ อุ๊ไม่ลงแฮะ อ่า ลงสีเหลือง โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องนะครับ เปิดเครื่องเจ้ากรีฟีตกัน นะ จริงๆ ถ้าคันไหนไม่ติดผมก็ไม่เสียใจนะครับ เพราะว่าของมันนานแล้วนะครับ ก็ ก็เข้าใจ อ่า อันนี้ไม่ติดนะครับ นี่ ชึบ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 โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ สำหรับการทดลองวิ่งนะครับ เจ้ากรีฟีตนะฮะ Crush Gear ที่รูปร่างแบบสวยงามมากๆนะครับ ก็แฮปปี้ดีนะครับ มันมีความคล่องแคล่วว่องไวนะครับ แล้วก็ แล้วก็มีความสวยงามตอนการวิ่งนะครับ ถ้าใครมีเจ้าตัวนี้ครอบครองนะครับ ก็ถือว่าดีใจด้วยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้มีความงามครบนะฮะ ทั้งอาวุธหน้าอาวุธหลังล้อนะครับ สวยงามหน้ากากคือสวยงามจริงๆนะครับ ใครมีครอบครองก็ดีใจด้วยนะครับ ไม่รู้สิฮะ ความรู้สึกส่วนตัวรู้สึกว่ามันสวยมากจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ การทดลองวิ่งเจ้าตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับ Crush Gear ตัวต่อไปนะครับผม คอลเลกชันของผมนะครับ ก็มีหลายคัน ยังไงก็จะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ แต่ก็จะปะปนนะครับกับของเล่นชิ้นอื่นด้วย ยังไงก็กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ เชื่อว่าการรีวิว Crush Gear แบบ แบบนี้นะครับ ในประเทศไทยน่าจะมีผมคนเดียวนะครับ ที่แบบรีวิวละเอียดแล้วก็พูดนะครับ แบบพูดในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ลงไปด้วย โอเคครับ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ ครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับการรีวิวแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามได้เรายังมีของอีกหลายอย่างนะครับที่ยังไม่ได้ทำการรีวิวนะครับก็จะมารีวิวให้ดูอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะ บ๊ายบาย